ครับนี่ก็เราจะมาดูไอ้บรามันในส่วนสไตล์ของวัวตัวเมียใช่ไหมครับผม
วัวแดง วัววัววัวตัวเมียวัวแดงครับ
วัวแดงตัวเมียนะครับผม
ครับ ตัวนี้เจ็ดเดือนเข้าแปดเดือนครับตัวนี้
ครับผมแล้วแล้วที่นี่ของคุณหมอออฟเนี่ยคือให้ให้เลิกนมตั้งแต่กี่เดือนนะครับผม
อ่าผมจะเอาออกนมเนี่ยห้าเดือนเลยครับผม ครับเพราะอะไรเพราะว่ามันจะมีข้อแตกต่างอยู่ออกวัวออกนมช้ากับออกนมเร็วออกนมเร็ว
อ๋อ
ออกนมเร็วข้อที่ดีก็คือ เวลาที่ เขาหย่านมนะครับผมหย่านมเร็วเนี่ยวัวยังไม่โตมากเนี่ย
ครับ
ขาหน้าเขาจะไม่บิด
อ๋ออันอันนี้คือถ้า
ครับ อันนี้คืออันนี้มีในสูตรนี้ผมยังไม่ค่อยบอกใครเลยขาหน้าเขาจะไม่บิดคือ
ครับผม
เวลาที่วัวเวลาที่วัวมันโตขึ้นเยอะๆ
ครับผม
โตขึ้นโตขึ้นกินนมแม่มันเนี่ย
ครับผม
ขามันจะทางออกทางออกทำให้มันบิด
อ๋อ อ๋อมันมันต้องก้มเหรอครับผม
ครับ ใช่มันต้องก้มมันต้องก้มกระดกแล้วก็มันพอมันวัวมันสูงขึ้นเนี่ย
อ๋ อ
มันก็ต้องมุดมุดพอมุดกินไม่ได้ก็ขามันก็จะเปิดออกเปิดออกเปิดออก
อ๋อเพื่อให้ตัวมันเท่าอ๋อ
เพื่อให้มันตัวมันเท่านมเนี่ยครับสูตรสูตรนี้เนี่ยผมไม่ค่อยบอกใครครับผมเนี่ย
อ๋อ อ๋อครับผม
ครับมันมันจะช่วยได้เยอะ
อ๋อ ครับผมมันจะช่วยไม่ให้ขาถ่างใช่ไหมครับผม
ครับ แล้วแม่แม่วัวจะกลับสัตว์เร็วด้วยครับแม่วัวจะกลับสัตว์เร็วผสมติดเร็วเพราะว่า
อ๋อ
เราเราก็รักษาแม่ไว้ด้วยอ่ารักษาลูกไว้ด้วยครับ
อืม ครับผม
ไม่จำเป็นต้อง เจ็ดเดือนแปดเดือนครับห้าเดือนนี้ก็ลูกลูกวัวก็เลี้ยงเลี้ยงรอดแล้วเอามาเลี้ยงได้แล้วนะครับ
อ๋อครับผม แล้วอย่างถ้าถ้าเอาออกมาเนี่ยคุณหมอออฟดูแลยังไงบ้างครับผม
ใช่ครับ ครับ การดูแลของผมคือเอาออกมาปุ๊บพอเริ่มกินอาหารเป็นปั๊บเนี่ยฉีดยาบำรุงนะครับยาบำรุงถ่ายพยาธิไว้ ครับ
อ๋อ
ให้เขาอยู่ได้ด้วยยาบำรุงก่อนครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยจะร้องหาแม่ก่อนแหละ
อ๋อ ครับ
วัวเนี่ยจะต้องร้องหาแม่ก่อนประมาณสามวันแม่จะร้องหาลูกครับ
ครับ อย่างอย่างตัวไหนอย่างตัวขาวนั่นใช่ไหมครับที่ที่เพิ่งเอาออกมา
ใช่ใช่ครับตัวนั้นนะห้าเดือนครับอันนั้น
คุณคุณหมอพาไปดูใกล้ๆหน่อยก็ได้ครับผม
ตัวไหนครับ
ตัวตัวขาวก็ได้ครับผมครับ
ตัวขาวใช่ไหมตัวขาวจะดึงออกมาก็ได้
ก็ อย่างอย่างตัวนี้ก็คือเพิ่งเอาออกมาใช่ไหมครับผม
เพิ่งเอาออกมาได้ ไม่ถึงอาทิตย์ครับนี่มาเริ่ม
อ๋อ เอาออกมาปั๊บนี่คุณหมอต้องทำอะไรบ้างนะครับผมเวลาเอาออกจากนมแม่มา
เอาออกมาจากนมมือเดี๋ยว ต้องให้คนมา
มาไม่รู้
ดันนะผม เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อืม เนี่ยนะครับอย่างอย่างตัวขาวตัวตัวตัวเทานี้อ่าตัวเทานี้
ตัวนี้ยังเป็นนักเรียนใหม่ครับ อ่ายังเป็นนักเรียนใหม่
นี่คือเพิ่งเอาออกจากนม
ครับผมก็เลยยังไม่ยอมอยู่
ครับผมตัวนี้กี่เดือนนะครับผม
ตัวนี้ห้าเดือนนิดๆครับ
อ๋อห้าเดือนนิดๆหมออ๊อฟเอาออกมาได้ได้นานหรือยังครับเลิกนมได้นานหรือยังครับ
ไม่ถึงอาทิตย์ครับตัวนี้ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ
ไม่ถึงอาทิตย์นะครับผมอ๋อพอออกจากนมปั๊บคุณหมออ๊อฟฉีดยาตัวไหนบ้างอะครับผม
ฉีดยาผมจะฉีดยาโทโนครับผมเป็นยาบำรุง
อ๋อชื่ออะไรนะครับคุณหมอ
ครับ โทโนเพราะถึงจะมันมีขวดอยู่
อ๋อครับผม
มันมีขวดเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวเอาเอาตัวยาได้ครับผมครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวผมขึ้นรูปขวดให้นะครับผมอ๋อครับผม แล้วก็อ๋อเอาออกมาแล้วก็ฉีดฉีดเยอะไหมครับคุณหมอครับ
อ่าผมฉีดยาบำรุงเนี่ย ยาบำรุงแต่ละตัวเนี่ย ใน ในขวดเขาเนี่ยเขาจะมีกำหนดอยู่แล้วว่า อย่าง ยาตัวหนึ่งเนี่ย น้ำหนักวัวเท่านี้ควรฉีดยาเท่านี้เอาง่ายๆว่า
อืม
หนึ่งซีซีต่อยี่สิบกิโลครับผม
ครับผมอ๋อ
ตีไปวัวตัวนี้สัก ร้อยห้าสิบโลก็ ประมาณกี่ซีซีละสิบห้าได้ไหมครับสิบห้าซีซีประมาณนี้ครับ
สิบห้าครับผม สิบสองถึงสิบห้า
ใช่ใช่ใช่ครับตามน้ำหนัก
ครับผม ก็ประมาณนั้น ก็
up up เกินเกินได้นิดนึงครับแต่อย่าขาดถ้าขาดก็จะ
อ๋อ ครับผม
เหมือนเราฉีดเข้าไปแล้วก็ไม่ถึงเขาครับอย่าให้ขาด
อ๋อครับผมครับ
ครับล้นได้แต่อย่าขาด
ครับก็ฉีดเข้าไปมีโทโนแล้วก็อะไรอีกนะครับคุณหมอ
ครับ โทโนแล้วก็ไอเวอร์เมก
ไอโวเมกเอฟ
เอฟ ครับผมถ่ายพยาธิใช่ใช่ครับ
อ๋อสองสองอย่างเลยใช่ฉีดพร้อมกันเลยใช่ไหมครับผม
ฉีดพร้อมกันเลยครับผม
อ๋อฉีดพร้อมกัน
แล้วก็วัคซีนอย่าขาดปากเท้าเปื่อยครับผม
วัคซีนอ๋อครับผมพร้อมกันสามเข็มเลยใช่ไหมครับผม
ครับผม
อ๋อ
วัคซีนนี่พอฉีดไปเข็มแรกปุ๊บอีกเดือนหนึ่งมาซ้ำ
อ
ซ้ำอีกืเดือนหนึ่งครับกระตุ้นกระตุ้นตัววัคซีนครับ
ม อ๋อเข็มที่สองห่างจากเข็มแรกหนึ่งเดือน
ครับผมแล้วก็เข็มที่สามก็จะทุกๆหกเดือน
อ๋อ ทุกๆหกเดือนอ๋อครับผมมันจะได้สามารถควบคุมปากเท้าเปื่อยได้อ๋อครับผมแล้วหลังจากนั้นอาหารล่ะครับคุณหมอพอเลิกออกมาคุณหมอให้กิน
ครับผมนั่นคือวัคซีนปากเท้าเปื่อย ใช่ใช่ครับ อาหารผมจะให้กินอาหารข้นเลยครับผม
อ๋ออาหารข้น
ที่นี่ที่นี่วัวที่นี่จะกินอาหารข้นกับฟางเป็นหลัก
อ๋ออาหารข้นกับฟาง
ครับ ครับอาหารข้นกับฟางเป็นหลัก
ครับ อ๋อเหมือนอย่างนั้นกินใช่ไหมครับผมอ่าเนี่ยนะครับผมก็กินอาหารข้นกับฟางเป็นหลักนะครับผม
ครับผม ครับผม
อ๋อแล้วอย่างนี้เขาจะแต่เขาก็จะเจริญเติบโตได้ตามปกติอ๋อ
ใช่ใช่เจริญเติบโต ได้ตามปกติวัววัวเด็กเนี่ยโปรตีนสูงเท่าไหร่ยิ่งดีครับยิ่งโปรตีนสูงยิ่งดีเพราะจะไปสร้าง
มี อ๋อ
สร้างเนื้อสร้าง เขาเรียกอะไรพัฒคือพัฒนาการของเขามันจะมันจะไปได้เร็วครับ
ครับผม
ครับ
ต้องต้องเลือกโปรตีนสูงสูง
ใช่ครับพวกนี้ก็ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ๋อเป็นสูตรสูตรยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับพวกนี้ครับ
อ๋อครับแล้วถ้าจะเราจะใช้สูตรวัวขุนหรืออะไรพวกนี้ได้ไหมครับผม่
เอ ออาหารพวกนี้จะเป็นวัววัวนมอาหารวัวนมครับ
อ๋อวัวนมอาหารวัวนม
อาหารวัวพวกนี้จะเป็นเป็นอาหารวัวนมไม่ใช่อาหารวัวขุนวัวขุนก็จะเป็นอีกแบบนึงครับ
อ๋อ ต้องให้แบบ
ต้องให้วัวนม
ให้ รุ่นให้นมนมลูกใช่ไหมฮะ
เป็นเป็นเป็นอาหารเลยครับเป็น
หรือยังไงครับผม
อาหารมันจะเขียนข้างถุงเลยว่าเป็นอาหารวัวนม อาหารวัวนมกับอาหารวัวขุนเนี่ยมันจะแยกกันชัดเจน
อ๋อ อ๋อครับผม
ครับผม อาหารวัวขุนก็จะเป็นเน้นพวก
อ๋อ
เน้นอ้วนเป็นหลักจะไม่ได้เน้นการเจริญเติบโต
อ๋อครับผม อ๋อครับผม
ครับผม
อันนี้ก็จะหลังจากนั้นก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทีนี้จะเปลี่ยนแปลงมากเปลี่ยนแปลงน้อยขึ้นอยู่กับอะไรครับ
ใช่ครับ ขึ้นอยู่กับพันธุกรรมแหละครับคราวนี้ครับผม
พันธุกรรมอ๋อครับผม
น้ำเลี้ยงเรามาให้เขาแล้วเหลือที่เขาเขาจะเลือกเอาเองก็คือพันธุกรรมเขาแหละจะไปเท่าไหร่
อ๋อ ครับแล้ว แล้วขนาดนี้อ่าอย่างแยกนมออกมาอย่างเงี้ยคุณหมอให้กินอาหารเยอะไหมครับผม
เอ่ออย่างตัวนี้ ตัวนี้เต็มที่ก็ไม่ไม่เกินสามกิโลครับต่อวันครับผม
สามกิโลต่อวัน
ตีไปโลละสิบบาทสามสิบบาท
อ๋อ
กินวันละสามสิบบาทครับแต่
ให้ ให้ครั้งเดียวไหมฮะหรือว่าให้ให้ยังไงครับคุณหมอ
เช้าเที่ยงเย็นครับเช้าเที่ยงเย็นแล้วก็ก่อนนอนอีกรอบหนึ่ง
เช้าเที่ยงเย็น อ๋อสี่เวลาสี่มื้อ
สี่มื้อ ครับสี่เวลา ครับ
ประมาณสามกิโล
ครับ
ถ้าโตมาก็ค่อยเพิ่มเอาเหรอฮะผม
ครับผมค่อยๆเติมค่อยๆเติมค่อยๆเติมเรื่อยๆครับ
อ๋อ อ๋ออย่างฟางก็แขวนไว้อย่างนั้นเลยใช่ไหมครับผมอ๋อครับผม
ฟางแขวนไว้อย่างนั้นเลยครับบุฟเฟ่ฟางครับ
อันนี้ก็จะเป็น
แต่เรา เราจะไม่เน้นว่าจะไม่เทอาหารทิ้งไว้ ครับเพราะว่าอาหารที่เททิ้งไว้
อืม
กลิ่นมันจะหาย
อืม
พอกลิ่นหายวัวก็จะไม่ค่อยกิน
อื
ครับผม
มอ๋อครับผมนี่ก็คือความรู้ดีๆจากคุณหมอออฟนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับยังมีข้อสงสัยหรือว่ายังไม่กระจ่างสามารถ
ครับผม
inbox มาสอบถามกับคุณหมอออฟได้หรือว่าโทรมาตามเบอร์โทรที่คุณหมอออฟให้ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้ท่านผู้ชมนะครับผมสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับพิกัดคุณหมออยู่ตรงไหนนะครับฟาร์มคุณหมอ
ได้ โทรครับ ครับ เอ่อบ้านหนองกิโลครับผมตำบลหนองครกครับผมอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
บ้านหนองกิโล อ๋อครับผมเนี่ยนะครับที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็
ครับผม
Facebook ของคุณหมอเดี๋ยวผมขึ้นให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆครับที่ให้ความรู้กับผู้ชมคลิปวันนี้นะครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม ครับดีครับ